สวัสดีค่ะ Longmainham Channel นะคะ วันนี้เบนจะมาแนะนำ10 ไม้มงคลชื่อดีมีแล้วรวยค่ะ เริ่มต้นที่ต้นที่1นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็จะมีเศรษฐีเรือนนอกแล้วก็เศรษฐีเรือนในนะคะ เศรษฐีเรือนนอกลักษณะก็คือตัวขอบขาวๆจะอยู่ด้านนอกนะคะ ส่วนเศรษฐีเรือนในขอบขาวๆก็จะอยู่ด้านในนะคะ ก็จึงเรียกว่าเศรษฐีเรือนนอกเรือนในนะคะ ต้นนี้ก็จะเด่นในเรื่องส่งเสริมความมงคล เรียกโชคลาภนะคะทำมาค้าขาย รุ่งเรืองนะคะ ต้นต่อมานะคะ ต้นนี้ชื่อว่าเศรษฐีขอดทรัพย์ค่ะ ลักษณะก็คือจะเป็นลำต้นสูงแล้วก็เป็นใบปลายบิดนะคะ เหมือนม้วนเข้าหาตัวเองอะค่ะ เหมือนขอดทรัพย์ ขอดเงิน ขอดทองเข้าหาตัวนะคะ ต้นต่อมาค่ะ ต้น แสงเงินแสงทองนะคะ ต้นนี้ก็จะเด่นในเรื่องเป็นไม้มงคล เสริมความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะคะ ให้แสงสว่างสดใสนะคะ ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ต้นต่อมาอันนี้ชื่อว่ามีแล้วรวยค่ะ สมชื่อนะคะ ต้นนี้ถ้าใครมีก็คือมีแล้วรวยนะคะ ลักษณะจะเป็นขอบสีชมพูอยู่ ริมขอบใบนะคะ ก็จะสวยงามน่ารักนะคะ อีกต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นตระกูลเงินไหลมานะคะ ชื่อก็สมชื่อของเขาเลยนะคะ ใครได้ปลูกก็จะมีเงินทองไหลมานะคะ มีทั้งต้นเขียวธรรมดา ต้นนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ลักษณะเขาก็จะมีด่างขาวแซมๆนะคะ เนี่ยค่ะ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นเงินไหลมาสีชมพูนะคะ แล้วก็ลักษณะเขาก็จะมีแซมชมพูนะคะ ของที่บ้านเบนก็จะมี3แบบนะ เงินไหลมาธรรมดาด่างขาวด่างชมพูนะคะ ต้นถัดมาก็คือกวักมรกตค่ะ ต้นนี้ก็จะเด่นในเรื่องช่วยเรียกทรัพย์นะคะ เรียกเงินเรียกทอง และเขาก็ยังเด่นในเรื่องของเป็นต้นไม้ที่เกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชคลาภนะคะ ต้นต่อมาค่ะ สีแดงสดใสเลยนะจ๊ะ ต้นนี้เขาจะเรียกว่าต้นสุขสมใจปองค่ะ เป็นราชาแห่งไม้ใบนะคะนำความสุขสมใจปองมาสู่ผู้ปลูกนะคะ และต้นนี้คือเบญจมาศเงินนะคะ ต้นสวยๆ น้องชอบแดดนะคะ ต้นนี้ ก็ เหมือนกันค่ะ เด่นในเรื่องของเรียกเงินเรียกทองนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ จะเป็นต้นมะยมเงินมะยมทอง หรือนิยมเงินนิยมทองนะคะ ก็จะนำเงินนำทองให้กับผู้ปลูกนะคะ ปิดท้ายด้วยชื่อดีมีแล้วรวยค่ะ ต้นนี้รวยล้นฟ้าค่ะ เด่นในเรื่องเสริมสิริมงคลโชคลาภเช่นกันนะคะ มีเงินมีทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีล้นฟ้านะคะ เพื่อนๆก็หามาปลูกได้นะคะ ชอบต้นไหนรักต้นไหนนะคะ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ ปิดเป็นไงบ้างคะ10 อันดับไม้มงคลที่เบนนำมาแนะนำในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Longmainham Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ